กาเกียนเกมมิ่งครับก็
กาเกียนเกมมิ่ง
ครับผม
เจอกับคุณเชนและคุณแทน คุณเชนนี่เป็นน้องพวกเราใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม ในกล่องครับคุณแทนดูดิมีอะไรบ้าง
ผมไม่รอไม่รีอะไรขึ้นไปก่อน
ไปอะผมก็ไปด้วยแล้วครับ
เอ้ารอผมอีกแล้วไม่รอ
ผมก็
เจอ
เดี๋ยว
ไป
ดาบมั้ย ไปเอาก่อนนะครับ
เออคุณ
เอามีคนเอาดาบไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ครับผม
ใครเอาไปอ่ะ
คุณแทนครับเราต้องเดินไปกลุ่มเดินไปกลุ่มเชื่อผม
เอาผมไปไหนแล้วเนี่ย
คุณแทนเดินไปกลุ่มเชื่อผมนะ
โอ้โหสไปเดอร์
คุณแทนผมตายแล้วนะเนี่ยเห็นไหม
คุณแทนมาเนี่ย
คุณตายเร็วจัง
ไม่ยอมเดินเป็นกลุ่มไง
นี่
ขุดอันนี้ไปด้วย
ใครจะเป็นอเวนเจอร์คอยคุ้มกันครับ
ขุด
เอามาครับผมให้ก็ได้มาเอาดาบมาเอาดาบมาเอาดาบมาผมอยู่
อยู่ไหนครับคุณ
ผมขอไปก่อนนะครับผม
หน้าคุณเนี่ย ครับผมลงไปเลย
ไม่ผมกลัวผมเด้งอ่ะเข้าใจไหม
เอาแล้วเตียงอีกหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้เหรอครับเอ้ยไม่ใช่อยู่กับผม
เอา คุณเชนครับอยู่กับคุณไหม
อะไรครับ
อยู่ผมครับ
เตียงอยู่กับ
อ๋อเตียงอย่าเพิ่งลงมานะครับ
ไปครับ ตอนนี้ไม่สนแล้วครับตอนนี้ไม่สนละ
แล้วทำไมไม่ตีนี้ลงไปอาจได้ใช้
ไปแล้วครับไปแล้ว
มันต้องตีก็ได้ครับ
ไม่สนแล้วครับขึ้นไปอย่างเดียวครับ
โอ้ย
มันมาแล้วครับมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปก่อนนะครับถ้าใครติดบั๊กก็ลงไปทางลัดก็ได้หรือเปล่ามีไหม
เฮ้ยคุณลองลงไปทางซ้ายสิ
มี
ครับผม
แน่ผมลงมาตามที่
ก็ ถ้ามีอะไรบางอย่างผิดพลาดผม
คุณเชนฮะ ขึ้นไปครับขึ้นไปลงทางซ้ายนะฮะทางซ้ายลงไปนะ
เฮ้ยเฮียขี้แตก
นู่นทางซ้ายครับ
<laughs> ตอน
ตกลงมา
กูบอกให้ลงทางซ้ายให้สุดครับ
นี้คุณบอล
สู้ไปรอดนะสู้กูบอกไป
ทำไมครับ
ตายอย่างเดียวเลย
ตกมาขี้แตก
คุณตกไปด้วยนะครับ
พี่ปอนมันผมเลย
ไม่ใช่ตกตรงนั้นตกอีกตรงนึง
ผมก็ได้เหล็กของคุณมา
ไม่อย่างนี้ เกียร์เหรอ
เอ้าผมลืมตัดไม้ลงมาด้วยคุณแทนตัดไม้
อย่าตัดนะ
ผมลงมาแล้วคุณ
ไม่ผมจะไปทางลัด
อยู่ไหนคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
ผมกำลังเซฟไว้อยู่ขี้เกียจไปเกิดตรงนู้น
อยู่ไหนคุณนะ
ตายนั่นล่ะ
ผมรู้ละ
เดี๋ยวถ้างั้นผมไปทางลัดนะ
เฮ้ย
เอ้าคุณอยู่ไหน
ไม่เอา
พี่เอา
คุณอยู่ไหน
ไปยังดี
คุณอยู่ไหน
ก็อยู่ตรงนั้นไง
อยู่ไหน
ก็อยู่ตรงหอนู่น
ซอมบี้อะไรตัว
หอไปทำอะไรอยู่หอ
ใครตายอะ
ก็เข้ามาเลย
ขี้แตกเลย
ไปทำอะไรอยู่หอ
แตก
กำลังนอนอยู่
นอนทำไมหอ
อะไรของมันวะ
เพื่อ save ไง
ใช่
มัน save ได้เหรอ
ไปแล้วครับทางลัด จึบจึบ
ถ้าผมเนี่ยตัดต้นไม้ก่อน
ขอเกียนของนะเออ
ตกออกไปแตก
เอ้ยเฮีย spider
โยย ผมลืมไปว่าผมมีดาบนะยึดนี่
เอ้ย ผมมาทางนี้แล้วกันนะ
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อุ้ยเจน่ารักอะฝุ่งฟิง
ดูนี่สิครับ
พี่สีว่านี่เจอของแล้วเอาไม่มีของเลย
ยาปะปะยาปะปะยาปะปะยา
ไปยัง
เย็ดแม่เย็ดแม่เย็ดแม่ค่ะได้แล้วโอ้ยโอ้ยบักฮาบัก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 ตุ๊ก
ครับ
ไม่ใช่ละใช่ครับตัดต้นไม้ครับ
คุณตัดต้นไม้ก่อนเลย
ครับผม
ผมกำลังขุดทางลงไป
คุณแทนครับ
โอ้ผมไม่ไปทางนั้นแล้วผมรู้แล้วผมตายบ่อยเกิน
ตัดต้นไม้ดีกว่า
ผมไม่เอาครับ
คุณเชนครับตัดต้นไม้ครับผม
เชิญผมตัดต้นไม้เอานะครับผม
ฟังผมครับตัดต้นไม้เข้าใจคำว่าตัดต้นไม้
ตอนนี้ผมไม่ตัดแล้ว
เพราะว่าผมได้ไม้มาแล้วใช่ไหม
เช็ดเม ก็ตอนนี้ก็เป็นอากาศหนาวใช่ไหมครับคุณแทน
ผมร้อนครับ
หนาวอยู่แล้วครับ
หนาวครับ
แล้วเปิดพัดลมให้พ่อคุณเหรอครับ
<laughs> ถึงกับพอ
ไปหันมาสิครับคุณปอน
ครับใช้คุณ
ครับ
ครับก็ได้ยินเสียงอะไรก็
แต่ของ
<laughs> คุณเจนนี่โดนพ่อเรียก ใช่ไหมครับ
คุณเชฟผมขอตีคุณนะ
คุณปอนนี่มันโอ้เจริญ
ผมเกรียนกับ
ผมบอกให้ไปเอาพัดลมมาใกล้ๆครับคุณ
โอ้ล่วงลงไปแล้ว แพ้ตาย
คุณดูหมู หมู
หัวปะ
คุณแทนครับดูหมูสิน่ารักไหม
ผมวิ่งนี่เอา
น่ารักไหม
ผมหลงที่ไอ้คุณเชน
อ๋อ
ได้ไหม
ไอ้คนชั่ว
ใช่ไอ้ชั่ว ถ้าใครอยากด่าคุณปอนก็ด่าเลย
ผมหลงอ่ะ
ผมให้อภัย
บอกให้ไปเอาพัดลมมา
ใช่
คุณเถอะผมยังเปิดประตูไม่ได้เลย
ไปเอามาก่อน
คุณมาเปิดประตูให้ผมหน่อย
ไม่เราไม่ต้องเปิดให้มัน
กูก็ไม่เอาพัดลมมาครับ ปักคุย
บ้านใครครับ อันนี้บ้านใคร
โดนไหม
ก็ตอนนี้ก็อยู่กับบ้านคุณแทน ใช่ไหม
อยู่การที่บ้านของคุณถ้ามีโอกาสเราจะได้ทำกับข้าวแดกกันนะครับผม
ครับผม
ถ้าคุณไปเห็นพวกเราอยู่ในเซิร์ฟ Survival นั่นคือพวกเราเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่แล้ว
ครับผม
คุณตีประตูแม่งเลย
เช็ดแม่ Survival นี่ก็คือในชีวิตจริงนะฮะใช่ไหมครับ
ครับ
ไอ้คุณทำไมผมตีไม่ได้เชี่ยอะไร
จะ
คุณโง่ไง
เลย
โง่
จริงผมไม่ได้ด่าใครโง่
มั่นใจ
โอ้ถามคุณแทนดูก็ได้
คุณปอนเดี๋ยวผมไปเปิดประตูให้คุณปอน
จริง
เราเปิดประตูให้ผมหน่อยก็ดี
หวัดดีครับคุณแทน
ครับ
ไอ้คุณได้มรกตมรเพชรอะไรยัง
คุณแทนผมมีอะไรให้คุณด้วย
คุณซอมบี้มันอยู่ข้างบนนั้นคุณ ปิดไปแม่งเลยเอาวางบล็อกก็ไม่ได้คุณมาเปิดประตูให้ผมด่วนเลยแล้วกัน
อ๋อลืม
คุณออกเข้าใหม่ไปคุณ
ไม่ ก็ได้
ไม่นะไม่
ออกไป
ออกแม่ออกแม่ทำไม
มาแล้วผมเกิดที่ไหนก็ไม่รู้นะครับผม
อันนี้ก็แล้วแต่
อ้าวใครเนี่ย
ไอ้มีโคขุดโคดีกว่าเอ้ยมีเหล็กยึดมี
นี่คุณเชนบอกเนี่ย
น่าจะเป็นคุณเชนอ่ะเอาคุณเชนไม่กดเกินใช่เหรอ
ใช่ใช่คุณแทนอยู่จุดเกิด
ไปไหนของมันเนี่ย
เอ้ยคุณเชนใช่ไหมเออ
เอ้ยยังไม่กดเนี่ยกดแล้ว ผมกดให้เขาแล้วแล้วผมก็จะมาเกลียนของเขากันนะครับผม
คุณเชนไปไหน
เอ้าคุณบันไดมันหายไปไหนวะเนี่ย
แล้วทำไมปิดพัดลมหาสแต็ก
ใช่ครับคุณ
เอากูไม่ได้ปิดนะครับผมเปิดอยู่นะครับเบอร์หนึ่งนะ
นั่งอยู่
โอ้ไปขยับปางสิคุณ
คุณ มีมือมีตีนมึงก็ไปเองครับผม
บ้านไหนครับบ้านไหนครับ
ไม่รู้ครับบ้านใครแต่มีมือมีตีนมึงก็ไปเองครับ
มึงก็มีมึง
ฉันมันจะตีคุณตายเกิดหมู่แล้ว
ครับมึงมีตีนไหมครับคุณปอนครับมีตีนไหม
มึงมีมือมีตีนไหมครับ
มีครับแต่ขี้เกียจนะครับ
คุณเชนบอก
ก็ ถ้าใครอยากรู้ว่าใครเกรียนที่สุดในนี้ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ
ไม่มีหรอกให้มันถามเอาเองแล้วกัน ขี้แตะ
ถ้าใครอยากรู้ว่าคุณปอนมีแฟนก็ถามผมได้เช่นกันนะ
เปิดประตูเอ้าตีกู เอ้านี่เลยแม่ตัวนี้แม่ ตัวนี้เลยแม่ ตัวนี้เลยแม่
ปอนครับผมบอกว่าไงครับอย่าพูดอะไรเอ่ย
โอ้ตายข้างๆตัวกู
อย่าพูดอะไรเอ่ย
อย่าพูดทำหาบ
ใช่
โอ้ยสิตายแล้ว
ไปขุดเหล็กดีกว่า
คุณมีเนื้อให้ผมกินไหมคุณ
เจ๊เจ๊ ไม่มี
โอ้ยขี่แตกข้างๆกูว่านี่
พอแล้วครับขี้แตกกับการขี้แตกพอละ นะ
คุณด้วยผมด้วยผมเปิดไปตีจะตาย
ก็ ถ้าใคร
โอ้บักแจ้งบัก
อยากเจอคุณโฟกกับคุณฟุก
เฮ้ยทำไมผมเปิดประตูไม่ได้อะ
ก็รอ part หน้านะฮะ
ผมเปิดประตูไม่ได้นะครับได้แล้วเอา
เอาได้
ไอสองตัวป่วนนั้นยังไม่มา
กูจะฆ่ามึง
ก็คือว่ามันอยู่ครบคน
อ๋อนี่ไง
มันก็
คุณ
จะมาใน part ที่2หรือเปล่าของอะไรนะ
น่าจะใช่ละ
ของ PVP ใช่ไหม
น่าจะใช่
ก็รอดูกันได้นะฮะ
เฮ้ยตัวว่าตายจ้อยสมน้ำหน้าเอา
ถ้าคุณไม่เห็น คลิปแรกของพวกเราก็พิมพ์ว่ากาเกียนเรนเจอร์
กับเกียร์เกมมิ่งครับเกมมิ่งไม่ใช่เรนเจอร์
เกมมิ่งนะครับผมตายซะสมน้ำหน้า โหดเกินที่มันด้วย ดูเลยผมจะเอาอันนี้ไปเองแล้วกัน
ก็
คุณอยู่ตรง
ถ้า
ผมขุดดินไป
ไหน
มีอะไรอยากถามผมได้
เอง นี่ขุดดินด้วย
คุณเอิร์ธเอาเหล็กมาครับเป็นถังดิคุณ
เดี๋ยวได้ผมกดเหล็กอยู่
คุณปอนเองแล้ว
เด็กไปหาแฟนดิคุณ
ใช่ใคร
มันไม่ใช่
คุณนะครับเฉลยสิครับแฟนคุณปอชื่อว่าอะไร
มึงบอกไปแล้วป่ะครับ
ปอปลาสระอี
พอปลาสระอีฮะ
วอแหวนนะฮะ
โคตร
อย่าเพิ่งนะครับมันอ่านว่าปอด
โอ้ยตกคุณแทนผมตก
เอาค้างไม่ใช่ของผม <laughs> ไม่ผมขุดดินไปทำทางก่อน
ไปคุณแทนไปได้เวลาไปครับเหล็กแล้ว คุณแทนไป
อะไรครับ
คุณแทนครับไปครับเหล็กแล้ว
ขุดฐานนะครับ
ครับครับขุดแล้วครับ
เสียงรถมันจะอาจจะดังหน่อยนะครับเพราะมีคนแปลกหน้ามาบอกอะไรที่อะไรไม่รู้
ครับผ ม
คุณขุดฐานนะครับ
เอาคุณผมเข้าไม่ได้ผมเข้าถังไม่ได้อะ
คนฟัง
โอ้ยผมกดเข้านี่เอา
คุณกดวางทำไมคุณ
เสียไม้เลย
เอ้ยคุณไปวางทำ
ทำเบื้อกอะไรคุณ
เอ้าแล้วคุณเชนถ้าคุณเชนไปไหนเนี่ย
คุณเจไป
ยังไงคุณเจนกำตายครั้ง ไม่น่าจะตายหรอก
ผมลองสร้างกล่องเอาไปที่เผาเอานะที่เผา
คุณมึงก็อย่าไป
คุณมึง เย็ดแม่
เรียกว่าสุภาพเลยนะ
คุณ
คุณมึง
ลาวาเอาโดนไฟ เอาเป็นไรโดนไฟ
เอา
คุณแทนอยู่ไหนอะ
ทำไมเขาไม่ตายเขาโดนไฟแล้วไม่ตาย
โหดดิ
<laughs> นะครับอันนี้ครับแทนครับได้เวลาแล้วครับยุงเริ่มแดกหัวแล้วครับ
เสียบปลั๊กเหรอ
ปั๊บทำทางให้ผมก็ไปเอา
เปิดเบอร์แต่ไม่เสียบปลั๊กเนี่ยคุณ
ใช่โคตรควายเลย
ควายเลย
นะคุณปอนนี่โคตรควาย
แม่มึง
<laughs> ก็ด่าเริ่มด่าแม่แล้ว โอ้
ผม
ย
ได้ทำทางทำไปเองนะครับผมจะไปเอามรกตแล้วผมก็ขึ้นไปกันนะครับผม
ก็ถ้าสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลงตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะ
จะมีการขออภัยเกิดขึ้นนะครับแต่ผมจะเอา
น่าจะประมาณ
ไม้ในตัว
ซึ่งไม่เกินสัก3 ทุ่มหรือเปล่านะ
ครับน่าจะประมาณนั้น
ประมาณนี้แหละครับ
อะไรไม่เกิน3 ชั่วโมงนะครับ
คลิปเราจะออกอากาศทุกวัน
หรือเปล่า
อาจจะทุกวันก็ได้
อาจจะทุกวันหรือไม่ก็ทุกวัน
หรือไม่ก็
บางวันเว้นบางวันครับบางวันหรือเปล่า
อาจจะ ก็เป็นได้
ถ้าคุณเห็นพวกเรา cast เกมอะไรก็ แชร์หรือคอมเมนต์ก็ได้
ครับผม
หนีไป
แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe
ตกลาวาตาย
แล้วคุณอยู่ไหนน่ะ
ใช่ไหมครับ
อุ้ยเหี้ยตกใจ เช่นมีข่าวดีมาบอกมึงตายแล้ว
บักปอนตีมึงตายเนี่ย
ไม่เกี่ยวอย่ามั่ว
ได้ครับ
คุณมาเอาของที่ผมตาย
เอาตกตายเหรอ
แต่คุณเป็นอะไรตาย
เรียกพอดีครับ
คุณตกตายเหรอ
ไม่ครับผมแค่โดดอะไรเนี่ยแล้วมันก็ตายเอง
เอ้ามีดับ
ขี่แตก
เอ้าตกเย็ดแม่
คุณมาเตียงใต้น้ำหน่อยคุณ
<laughs> เถียงตายครับ
ก็หาวะ
ไหนวะ ไหนไม่มีมันเด้งมันเด้งขึ้นมามันต้องเด้งขึ้นมา
มีใต้น้ำอ่ะ
ใช่ป่ะ
โอ้ยใต้น้ำน่ะ
อ่อนเจละมันเด้งขึ้นมามันเด้งได้ละได้ละ
แหลกแหลกแหลก
save ที่ไหนไม่ save
ไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว
save ที่ไม่มี ใครอยากรู้วิธีนอนใต้น้ำถามผมได้
โอ๊ย มึงได้ตายสมใจมึงแน่นะครับ
เตียง เตียงใต้น้ำ ผมก็จะเพิ่งเคยเห็นแล้วก็วันนี้แหละ ของคุณแทนนี่มันอยู่โคตรเยอะเลย
ไปข้างหน้าเลยอีดอกเอาเด้ง
คุณอย่าพูดดอกสิ
คุณแทนของคุณโคตรเยอะเลย
ผมเป็นอะไรเด้งเนี่ยโอ้โหของที่เก็บมามรกตอะไรหายหมดเลย
นั่น
อย่างเงี้ยแหละครับคนลบอ่ะ
ใช่ตี
แต่อย่างน้อยข้างในก็มียุทธกดโอเคโย ผมก็มาสำรวจแมปอยู่แล้วนะครับรอบหนึ่ง
ก็
ตีตายแม่งเลย
คุณแทนครับได้เวลามาแล้วล่ะครับ
โอ้ยคุณผมตกตายหลายรอบแล้ว
เฮ้ยทำไมคุณมาทางนี้อ่ะ
ผมไปนะ
คุณก็ตายดิคุณโง่บ้า
ผมไปก่อนเด้อ
คุณขึ้นมาเลย
ผมบอกแล้ว
เอ้าคุณเชนเอ้าตกแล้วตายเย็ดแม่
คุณขึ้นมาเลย
ไม่มีหิน
ครับผมเย็ดพ่อ
ผมบอกคุณแล้วไง
ผมไปเด้อ
แป๊บนึงนะ
รอผม มาบอกผมทำไม
ได้แล้วผมไปทางไหน
คุณก็ลงไปเถอะไปตายเถอะ
ไปแหกายซ้อนเตียน
เอากวนตีนแล้ว
คุณบอลครับได้เวลา
เอาผม เฮ้ยผมอยู่ข้างหลังคุณบ้าดูดิ
คุณบอลคุณบอลคุณบอล ร้องเพลงให้ผมสักเพลงนะ
โอ้อยากจะไปเลย
ไม่มึงจะ งไอ้หำน้อย
หำใหญ่กว่าหาควายมึงอีก
อ้าวบอลกินตีนซะแล้ว
อุ่นนี้แทกกันไหมอยู่
ใช่ไหมใช่ไหม
พอแล้วผมส่งรถไฟฟ้าไปช่วยคุณแล้ว
ฮะ
โอ้คุณปอนผมบอกว่าให้คุณร้องเพลงให้ผมสักเพลงดิจัดมาดิ
เดี๋ยวคิดก่อนนะครับเดี๋ยวผมเอาเพลงที่ผมอยากร้องก่อนนะครับผม
เท่ๆ
โปรดอย่าไปเลย
เพลงเคี้ยอะไรวะ
Daddy Daddy
มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
เอาอยากร้อง อุ้ยเกือบตายเอาไปเลยเลย
อู้อะไร
ผมไปแล้วผมขึ้นรถไฟไปแล้วคุณผมไปแล้วไม่
อ้าว
เอาของโอ้ยยังอยู่
รถไฟ
ไม่มีเลย
โชคดีผมเตรียมดินมาด้วย
โอ้ยตีทำไมตีทำไมตีทำไมตีนี่เนี่ยตายซะ
อย่าอย่า
คุณแทนคุณมาถึงผมแล้วเหรอ
เดี๋ยวผมส่งรถไฟไปให้นะคุณ
ตาย ไปตายไปซะเออ
เออมันเป็นกระเทยต้องมีใจอด
ไปละคุณแทน
ไม่เกี่ยว
เก็บอย่าเก็บ
เอา
เอ้า
ทนเอาสันตัว
จะทำร้ายเลยนะ
ผมได้
ผมส่งรถไฟกลับคืนมาแล้วนะ
คุณแทนเดี๋ยวคุณคุณมีไหมลอง
เอ้า แล้วคุณปอนเอาอะไรไปหมดแล้วใช่ไหมนี่
ใช่ใช่
เอาอะไรมาดิคุณปอน
เดี๋ยวผมจะคาบของให้พวกคุณก่อนนะครับ
โอ้ยเนาะ
ตามมึงก่อนดิ
แล้วกล่องเดี๋ย
กล่องยัง
กล่องก็เอาไปหมดแล้วเอารถไฟนี่ดีกว่า
กล่องอะไร
รถไฟนี่
คุณเอาของให้ผมดิคุณเอาดาบก็ได้
ผมไปก่อนเด้อ
ดาบใช่ไหมเดี๋ยว
ดาบ
1 2 พอดีหมดเลย
ไปแล้วอู้ห
ใส่กล่องไว้ใส่กล่องไว้
ู
ใส่กล่องไว้
คุณ
เอ้า
นะ
ทำไมรู้สึก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผม
เอ้าทำไมพวกมึงไปกันอยู่นั่นหมดเลยวะ
เอาผมเทหมดดิ
ทิ้งกูไว้เย็ดแม่
กล่องละ อันนี้ของคุณเอิร์ธผมจะทิ้งไว้นะคุณจะเสือกนะ ไอ้บันไดเนี่ย อ่ะผมแถมด้วยอ่ะ เลย
เออมีเนื้อกินแล้ว
ผมคือยัง
เย้
เอ้ยมันเนื้อซอมบี้กินแล้วตาย
ได้แล้ว
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เอาแล้วเกาะข่อยดิ
ถ้าตายผมก็ขอลาจากโลกนี้ไป
เกาะผมดิ
แล้วแต่มึง กล่องคุณเหรอ
ครับผม เลยบอ
เอ้ยคุณแทนคุณ
ไม่ต้อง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 
ไม่เอา
บอเอาแล้ว
มึงจะตายแล้วเนี่ย
ไม่มันไม่ตายเว้ย
ไม่ตายหาอะไรเลือดรถเป็นกือเลยเนี่ย
ตาย
เอ้า
โอ้โห
เชี่ยเราต้องกลับไปเอาของอยู่นู่นใช่ไหมเราต้องกลับไปเอานั่นน่ะ
โอ้โห
ผมตีให้ไหม
เชี่ย
เอ้ยคุณมีเนื้อเปล่า
ไม่มีสักอย่าง
ไม่มีเอาคุณเอิร์ธคุณเอาดาบยัง
เอาแล้ว
เนื้อด้านใต้คุณ
อุ้ยเชี่ยใกล้ตายแล้วเย็ดแม่
คุณแล้วมันให้ทำอะไรเนี่ย
อุ้ยคุณผมว่าคุณผมใกล้ตายกว่าคุณนะ
ไม่ไปเนเธอร์ไง จะตายอยู่แล้ว
ผมอยู่นี่
ไปในเรื่องผมก็เห็นแต่สัตว์ประหลาดอ้าวใครตาย
คุณจะ ดาบอย่าเพิ่งเอานะคุณ
เอ้ยอะไรดาบอยู่ไหนเนี่ย
ไปแล้ว
เอาคุณเอิร์ธคุณไปไหนอ่ะ
ผมขอที่ขุดหน่อยผมขอที่ขุดหน่อย
ไม่มีที่ขุดให้คน
คุณเอิร์ธคุณ
สำคัญครับ
ผมไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวผมลองเท้าให้ดีกว่า
ลาก่อน
ผมไปด้วย
มาเนี่ยที่ขุดไม้ได้ไหมครับ
อันนี้มา
เอาไปเถอะอย่าเยอะ
เดี๋ยวผมหลบก่อน
ผมว่าจะไป
คุณแทนมาเนี่ย
เอาขุดนั้นนะ
ผมไปแล้วคุณ
เอาไป
คุณแทนมาอยู่กับผมเนี่ยแป๊บนึง
ไม่เลย
คุณผู้เชียเลย
ใครมีที่ขุดเหล็กอ่ะยืมหน่อยดิ
เออ
ผมค้าพอดีเลย
เออผมมีเหล็กนี่ผมครับที่ขุดเหล็กเลยแล้วกันใช้เอง
เดี๋ยว
ยืมก่อนยืมก่อน
ไม่ให้ยืมครับ
เราได้ไป Nether แล้วครับคุณแทน
นะครับดูไงครับ
ไหนอ่ะคุณได้อะไรครับ
ที่ไป Nether ครับ
โอเคครับถ้างั้นคุณก็มาทางรัฐผม
โอเคครับโอเค ไปหาคุณปอนครับไปหาคุณปอน
เอ้คุณส่งรถไฟฟ้าไปให้คุณเขายัง
สมส่งแล้วเดี๋ยวผมขี่ไปก่อน
ส่งเอา
เอารถไฟฟ้าหาย
แสดงว่าอยู่กับผมใช่ไหมเนี่ย
อยู่กับผมนี่แหละ
เดินไปเอาแม่ง
ไม่รถอยู่กับผม
ผมเดินไปเอาแล้วกัน
ไปผมจะไปผมไม่แซงคุณไม่ได้หรอกอีกนานเลยกว่าผมจะลงน้ำ กว่าจะลงได้แต่ละ
มือขี่ลอยได้อะไร
เอ้ยบันไดผมขอตีเล่นได้ไหมนี่
แล้วแต่มึง
อย่าเด้อย่า ไม่มีอาหารกันเลยใช่ไหมนี่ตกลง
เอ๊ะ ไม่มีอ่ะคุณมีปะล่ะ
ไม่มี
เอาก็ไม่ต้องเอ้ยคุณก็ไปหาตีให้พวกผมหน่อยไหมคุณแทนคุณอย่าเพิ่งขึ้นมาคุณไปหาตีสับประหลาดคนไม่ใช่
แต่กับข้าวยังไม่มีเลย
อู้ซอมบี้ creeper ซอมบี้ creeper
เชื่อผมขึ้นมาเลยมึงขึ้นมาเลยมึงขึ้นมาเลย
ผมไปแล้วเด้อ ถาผมแน่เด้อ คุณแทนจะพึ่งไหมล่ะคุณแทนโอ้โห
เออคุณเอิร์ธครับ
มึงพามาเพื่ออะไร
ขึ้นไปแล้วบ๊ายบาย
แล้วคุณเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
ระวังนะ
คุณแทนเย่
อาจเอาซอมบี้มาต่อตัวกันฉลาดมากเลย
ฉลาดมากูก็
คุณแทนครับได้เวลาคุณแทนไปแล้วครับ ครับคุณแทนครับอ้าวหาย
ลำไยนี่มันหายากจริงๆเลยเนาะ
อ่ะลำไย
คุณ ถ้าผมตกลงไปจะเป็นยังไงตีกูตายซะเนาะ
ลำไยลำไยลำไย เอาเดี๋ยวทุกคน
ไปครับ
สองคนออกก่อนดิสองคนอ
ออกไปไหนอ่ะ
อกไปก่อนผมจะนอน
ออกไปไหนอ่ะ
กับใครก็ได้อะเชนมาก็ได้มา
อ๋อ
เชนมานอนกับผม
เอ๊ะ ผมไม่มีแกผมขอออกอ่ะ
ถ้าผมขอออกด้วย
โอเคคุณเชนมานอนผม
ออกแล้วออกแล้วครับ เชิญนะเช้ายัง เช้ายัง
ตบหัวแตกเลยเพิ่งนอน
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอเข้าไป คุณแทนครับเข้าครับ
แป๊บนึงครับ
เดี๋ยวครับเอาเดี๋ยวถ้าเอาเตียงไปด้วยเดี๋ยวมันระเบิดครับ
เข้าครับเข้าครับเอาไปด้วยเลยจากระเบิดเล่น
ระเบิดเล่น พูดได้ไง
ไอ้ผมอยู่ไหนเนี่ย
เราต้องหาข้าวกินก่อนแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่แต่ผมเกาะผมเต็มอ่ะ
ค
ใครมาขุดดินอะไรแถวุนี้
ณแทนครับ อยู่ไหนครับเข้ามายังครับนี่
เดี๋ยวคุณไม่เห็นมันยืน ทำหน้าตาซัมเบ้อยู่
เออหน้าตาเสร็จแล้ว
อ๋อคุณจะลงไปเพื่ออะไร
เอาก็ผมจะไปหาอาหาร
อ๋อ
ไม่เอาเกิดมาก็เจอ
อ๋อ
creeper แล้วเย็ดแหม่
โอ้ยขี้แตกใครขี้แตก
ลุมน้ำส้มครับใครอยากกินขี้แตกมั้งครับ
ใครขี้แตกเฮ้ยเราช่วยมันช่วยไปช่วยกันหาอาหารก่อนแล้วกัน
อะไรเนี่ย หาอาหารดีกว่านะ
กินแล้วเก็บด้วยนะคุณเนี่ย
อะไรเนี่ย
ห้ามเลอะห้ามอะไรด้วย
หยุดแม่หยุดแม่
เก็บดีๆ
หยุดแม่หยุดแม่
ก็รู้สึกว่ามันไม่มีไก่ให้
ไปปิดไฟให้ดี
กิน
โอ้โห
ไม่มีไก่ให้กิน
ไปเร็ว
ทำไมผม จะตายอยู่ไอ้เหี้ย
อืม
creeper
ไม่มีไก่ให้กินสักตัวเลย
คุณผมเอาผมเจอแกะเอาทำที่นอนไหม
ทำ
โอ้ยเหี้ยอู้บั๋มอู้
ฮะ ครับ
โอ้ครับ
คุณบั๋มคุณดูดิ เห็นตัวม่วงๆนั้นไหม
ไหนวะ
เดี๋ยว
เนี่ยน่ะเนี่ยน่ะ
คุณมีทองไหมคุณ
ไม่เห็น
โอ้โหผมขอหนีก่อนละผม
นะ
คุณมีทองไหมคุณ
เอามาทำไมทองไม่มี
เอา
ผมมีทองหยิบทองหยอด
วนตีแล้วนะครับ
เฮ้ย วิธีไป Nether เข้าไปกันไง
มันก็เอาไปวางแค่นั้นเหรอครับพี่
คุณนี่
เอาไปวาง
เฮ้ยผมเจอวัวคุณหาถ่านใครก็ได้หาถ่านดิ
โอ้
ไหน
เฮ้ย
ผมมีเออ
วัว
แต่ผมเจอวัวตั้งหลายตัว
คุณเอิร์ธครับคุณเอิร์ธผมขุดถามได้อยู่ตอนผมตาย
คุณเย็นตาย
คุณเป็นไรตาย
ตกตาย <laughs>
เจ็บนี้อีกนาน
ผมรู้สึกว่าผมจะเจอคุณปอนใช่ป่ะ
เอาไหนอ่ะ
เจ็บนี้ไม่ล
ปา
ไหนอ่ะ
ืม
ไม่ใช่ผมอ่ะ
นี่เอ้ยลูกวัวเอ้ยไก่โอ้โหไก่เยอะโคตรเยอะเลยผม
Creeper
ผมจะบอกอะไรเมื่อกี้นี่ผมเห็นเนื้อด้วย
เจอไก่ละ
ผมเห็น creeper creeper
เราก็ได้เนื้อไก่มาแล้ว
เอาวัวหายไปไหนอ่ะ
creeper
โอ้เมื่อกี้นี่ผมเห็นแม่งวัวตกมาจากตึกแล้วขี้แตกเลย
ขี้แตกเลย มึงบ้าหรือมึงหลอนยาครับ
<laughs> ขี้แตก พูดไปไหนวะขี้แตกเลย
ขี้แบบได้ลง
คุณนะครับเร็วๆวันนี้ผมไม่จะหมดตัว
อ้าว ตอนนี้ก็ได้เนื้อหมูมาอีกแล
เฮ้ยผมเจอหมูเจอวัวเจอแกะ
้ว หม
คุณ
ู
ผมอึ้งเจอพี่ยาวคุณเจอพี่ยาว
แกะยังไงก็ เจอพี่สูงดีกว่าไหม
พี่ยาว
พี่สูง
เออกูจะไม่เอามาก่อนแล้ว
เจอพี่ยาวไปคุณ
คุณตายยังอ่ะ
พี่สูงอยู่ในแดนหิมะ
เล็กอ่ะโอ้ยอย่าเดินหยุด
เฮ้ยคุณหมูอย่าเพิ่งหนีขอตีสักดอกหนึ่งก่อน
ไอโมไปไหนวะ
นายอีหมูอ้วน
ไอโมไปไหนหมดแล้ว
โม่ไหนคุณ
ไอ้โม่
เอ้า
คุยไง
ผมมีแต่ขี้โม่ครับ
เดี๋ยว
เอ๊ะนั่นมันเป็นไง
ฆ่าหมูไม่ได้เนื้อหมูเย็ดแม่
ได้เนื้ออะไร
ไม่ได้
นี่
เอ้ยผมก็ไม่ได้นะเนื้อหมูอ่ะผมก็ไม่ได้นะ
ได้ โอ้
คุณแทนหาฐานนี้
ก็เดี๋ยวเราเข้าไปในเธอเคป่ะ
เอ้ยคุณเชนดีกว่าผมไอ้ครับอันนั้นอ่ะแล้วมึงก็ตายแล้วลืม
ผมตัดไม้อยู่คุณ
เอ้ยผมจะตายโหงแล้วอ่ะ
ผมคือ
ถ้าดีไม่ดีนะ
นักปีนเขาระดับชาติ
ก็ฆ่าแมงมุมเพื่อเอาไปตกปลาดีกว่านะ
เออใช่คุณ
เอาใยแล้วไปตกปลา
เฮ้ยคุณผมเหลืออีกจึงหนึ่งตายแล้ว
ฉลาดจังเลย
จึงดึงตาย
ผมเหลืออีกส
สองจึงเหรอ
ผมเหลืออีกอะไรเนี่ย3
องหยดครึ่ง
จึงครึ่ง
ถ้างั้นเรา
ผมเหลือ2 จึงครึ่ง
เดี๋ยวผมหาอาหารให้
เอ้า
เอ้ย
แต่ว่า
ผมมีทำไมผมไม่
ผมเจอเต็มแล้วเนี่ยอาหารเนี่ย
นั่นก็
นิดเดียวเองแหละ
แต่ว่าก็ทำถ้าใครมีหินก็ทำหินนะโอเคไหม
เห็นอะไร
อ๋อทำที่เผาครับใช่
ทำเตาไงคุณ
เออคุณ
เตา อย่าเพิ่งควาย
ใครมีที่ขุดคุณก็ทำครับ
เนี่ยคุณมันไม่ได้เนื้อหมูอ่ะ
เมื่อกี้คุณเห็นอะไรล่ะครับนี่มันคือ
ไม่ที่ผมพักคาไปเมื่อกี้ มันไม่ได้
เห็นไหมใครเข้ามาแล้ว
ตายตายตาย
อ๋อตาย
อ้าวผมมาอยู่ไหนเนี่ย
คุณผมเตือนไว้เลยถ้า
เอ้าเฮ้ยคุณ ของหายหมดเลย
อันนี้ก็บ่แล้วแต่อ้าวชิบหายแล้วผมเอาดาบเพชรตี
อ๋อคุณชิบหายแล้วคุณ
เออไม่เป็นไรหรอก
เอ้ยคุณของมันหายหมดเลยนะ
คุณระวังนะ
ก็ผมก็ไม่รู้ผม
งั้นขอคุยกับแฟนก่อน
ไปคุยข้างนอกไป
ตรงนี้แหละไหม
ไปคุยข้างนอก
ที่อะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้
ถ้าได้ยินเสียงตุ๊บอะไรก็ไม่ต้องสนใจนะฮะ
ครับ
มันตีผมครับ อะไรอ่ะ
สไปเดอร์จะจึกผมแล้วมันจะอึบผมแล้ว
อึบเลยเหรอ
ได้ใจแมงมุมแล้ว
เย็ดแม่เย็ดแม่ขอพ่ออย่างเนี้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เย็ดแม่ขอพ่อยังนี่ตัว
นี่มัน นี่คือ
นั่นคือ
นี่คือ
จังเลย
ฮะ
แปล
นี่คือ
ให้ด้วยแปลให้ด้วย
เฮ้ยผมเจอวัวคุณผมเจอวัว
มันจังเหมือน เรื่องของมึงครับ
อ้าวไม่อยากได้อาหารแล้วคุณ
เฮ้ยเอาดิบ้าเปล่า
บ้าเปล่าพูดซะเต็มเสียงบ้าเปล่า
บ้าบอยชาย
ครับ
ถ้าผมไม่บ้า
ผม
ถ้าผมบ้าผมคงไม่ได้
กูโดดลงมา
คนได้เนื้อหมูยังเนี่ยดูดิ
ดูสิครับ
โอ้ยได้แค่ 4 ตอน
กู
ดีไม่ได้แล้วกันนะครับผม
โดดลงมา กูคิดว่าเนื้อกูได้
ได้เลย
เนื้อซอมบี้
เย็ดแม่
แล้วมึงก็กินใช่ไหมครับ
ไม่ได้กิน คิดว่ามันเป็นเนื้อ
ก็ แม่งอาหารทุกวันนี้ไม่หายากชิบหายเลย
เนาะ
คุณต้องผม
เฮ้ยเดี๋ยวอยากบอกของเต็มเลย
อุ้ยเช็ด
เจอของเปล่า
ใช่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 
อ๋อไอตัวนั้นที่ผมเตือนพวกคุณ
เฮ้ยคุณกล่องผมหายหมดเลยอ่ะ
สูงเหรอแล้วพี่สูงเหรอ
สวัสดี ใช่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่สูง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
พี่เขียว
ใช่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 อ้วน
เดี๋ยว creeper อะ
ขี้แตกจริงๆ ขี้แตกเลย
ก็ถ้าใครจะแกะก็ขาดเลยเด้อ
เอ้ยเจอแกเจอแกเจอแก
เอ๊ะ
คุณเอิร์ธคุณไปดูอันที่ผมได้ที่ผมเด้งนี้มันจะ
อย่าออกไปอย่าหนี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 
อ้าวได้เนื้อหมูใหม่แล้วเป็น6แล้ว
อย่าหนี
จะออกไปแต่ขอบฟ้า
คุณจะหนีไปไหน
ดู
แต่
แต่เมื่อ
เหมือนที่ว่าจะโชคชะตาไม่เข้าใจ
เหมือน
จะออกไปสั่งเลขน้ำ
เฮ้ยเกี่ยว
แต่เมือง
เจอพี่ยาวอยู่ข้างตัวค่ะ
อุ้ยกูเจอพี่ยาว
มึงก็ฆ่าเขาไปเลย
ข้าพองแล้ว
ดาบเพชรมีไว้เผาพ่อมึงแล้วครับ
อ๋อ
อย่าพี่ยาวอย่าหลอกหลอนผมเลย
ทำไม
พี่ยาว
อย่าทำร้ายฉันเลย
เดี๋ยว ถ้าพูดไม่เต็มคำนี่เหมือนอะไรยาวๆนะ
อย่า ไม่คนจะไม่เต็มบาทอ่ะ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเดินอย่าเดินไปทางนู้น
เฮ้ยเจอหินพอดีขอบใจ
ผมเด้งบ่อยจังเลยอ่ะ
โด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 
ถามพ่อมึงเด้อ
อยากจะเฟี้ยงโทรศัพท์จริงเหลือเกินอย่า
เจอแล้วเอ้ยหมู
จะออกไปแตะคอ
พอแล้ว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 
โอ้ผมว่าอยู่ในโลก
แต่
เสียงผมดีนะ
นี้
เหมือนโชคชะตาไม่กินมีเรื่อง
ที่ จะไม่คำ ไปไกลแล้วสม
เสียวไปสั่งแรกน้ำ
องแต่ละคนแม่งโคตรไปไกลเลย
ลาก่อนทุกคนเลย ขอให้คุณโชคดีในความลาก่อน
ไม่
อันนี้
ตอนนี้เราก็ได้เนื้อเยอะแล้วแหละ
ก็เรื่องของมือ
ไม่แดกโอเค
แดกอยู่
เฮ้ยเช็ด
แดกคนเดียวก็ได้
แม่ง
อะไร
เดี๋ยว
ออกไป
เรา
เฮ้ยคุณผมเจอฐานแล้วคุณ
สั่ง เฮ้ยคุณก็ขุดมาสิคุณจะรออะไรล่ะ
โอ้
เดี๋ยว
ผมมีเยอะผมมีเยอะ
ผมขออนุญาตทำอย่างนี้ก่อน
เอ้ามีก็ไม่บอก
ไม่ต้องห่วงผมมีเยอะ
ก็สำหรับครับ part นี้ก็เป็น part ที่แรกใช่ไหมครับ
เฮ้ย
ครับนะครับ
ก็ part เดียวจบนะครับ part นี้
ทำไมครับ
เอาคนลงไปดู
ขุดทำเพื่อเข้าไปสร้าง Nether
หวัดดีครับพี่สูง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 
เอาวางไว้
พี่สูงผมพี่สูงพี่สูงพี่สูงผมไฟกับพี่สูง
อุ้ยมึงบ้าว่ามึงไฟกับพี่ซูงได้ ชนะด้วย
ผมเท่เนาะคนหล่อก็อย่างเงี้ย
ยิวนี่
พาร์ททัวดูมันมากั้นหนาเลยวะ รู้สึกว่าจะเจอแมงมุมอ้าวไม่ใช่ดอกไม้คุณอาไปทำอะไรใต้ดิน
ขุดทานอยู่ครับ
เจริญ
ทุกคนรีบกลับมานะ
ผม
คุณ
ฉันรออยู่
เอ้า
อันนั้นเลยเอา
บนบ้าน
กระจกหายไปไหนหมด
กระจกหายไปไหนวะ
creeper ระเบิดค่ะ
ก็กระจกถ้าผมลงบันไดมามันจะตายไหมผมเลยต้องทุบกระจกลง
มัน พอละพอละพอละเจนพอละ
มึงหลอนยาหรือมึงบ้า
เกือบตายแล้วเนาะ
ยังไงก็ไม่บ้าเท่าคุณหรอกอะไร
เอ้า อ๋อ
กูลงด้วยอะไร
ผมเลื่อนลงมาเดี๋ยวผมเลื่อนลงมาแค่นิดเดียว
บันได
เดี๋ยว
ตกปั๊บตาย
อ๋อ ถ้าลงด้วยบันไดมันจะตายครับต้องขุดอะไรลงมาครับถึงจะไม่ตายครับ
เดี๋ยวตอนนี้
เดี๋ยวตายอยู่เหรอ
เราก็ได้เนื้อหมูมา
ตายครับ
เดี๋ยวสมมตินะอยู่
คุณแทนครับ
นิดเดียวก็ตายครับ
ตอนนี้ผมได้เนื้อหมูมาแล้วค่อยแบ่งกันโอเคไหม
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมขอเข้าเกมก่อนแล้วกัน
ไม่ต้องคุยกับแฟนไป
ไม่
นั่นมันจะเกิด
มึงอยากได้เนื้อมึงเข้าใจยัง
เดี๋ยวค่อยแบ่งเดี๋ยวค่อยแบ่งเดี๋ยวค่อยแบ่งเดี๋ยวไง
ฮะ กูขอเข้าเกมก่อนละ
คุณจะมืดแล้วคุณ
ก็นอนสิ
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับคุณแชนครับ
บ่าย 3:30
แน่ใจ
4 โมงแล้วมั้ง
4:30นะ
4:48ครับ
ตอนนี้เราเพิ่งเลิกเรียนมา
ก
หรือว่าเลิกนานแล้ว
็ มาเริ่มกันเลย
เริ่มอะไรล่ะ
ไปฆ่ากันเลยไป
อย่าพึ่ง
เดี๋ยวอย่าพึ่งให้อาหารกูเต็มก่อน แป๊บหนึ่งนะฮะ ขอรับแป๊บหนึ่ง ให้ผมขึ้นไปถึง
เดี๋ยวคุณก็ออกไปให้คุณผู้ชมดูบ้างว่าพื้นที่มึงมีที่อะไรบ้างนะครับผม
ทุกคนครับ ทุกคนครับ ทุกคนครับ
อย่าเพิ่งครับผมเก็บเนื้อ
ถ้าได้ยินเสียงนี้ไม่ต้องตกใจ
อ่ะมี
โอ้ยเชี่ย
ไม่ใช่นะมันไม่ได้ตกมันทำเสียง
ใครมีไม้ให้ผมบ้างครับ
ผมมี
ไม่รู้ผมเจอ
เยอะเลย
Slender Man กับ
สลาม
สลามบ้า
อ่ะเนื้อหมูก็อยู่ในนั้นแหละไอ้เนื้อวัว
เจอ
หรือจะไฟหรือจะไฟ
ผมขอนะฮะผมขอ
แต่ทำไมผมเห็นซอมบี้อ่ะ
หรือจะไฟหรือจะไฟ
คุณเอานะเอาไม้มาให้ผมนะคุณ
หรือจะไฟ
ไม่เหรอเดี๋ยวผมทำกล่อง
อุ้ย
เฮ้ย
<laughs> กล่องนี้หมดเลยทันที
เฮ้ยพี่ครับได้สองอันเลย
ไม่เหรอได้ ไม่มีเก้าอันอ่ะ
เฮ้ยแหลกครับ
เอาคุณ
คุณแทน
ค้างครับ
อ่ะ
นะครับ
อย่าบอกว่าเด้งแล้วกันนะครับผม
อย่า
พูดไปแล้วคุณแทนครับได้เวลาพร้อมกันแล้วครับ
อะไรวะ
เราก็จะไปฆ่ากันสองคนพอ
โอ้ช่วยกู
คุณแทนมีเนื้อไหม
ก่อน
ฮะ
กินเนื้อยัง
กินแล้วครับ
กินเต็มยัง
เต็มแล้ว
เต็มแล้วก็เผาเนื้อไก่ คุณแทนครับได้เวลาแล้วครับ
อย่า
โอ้ยแหละครับคุณ
โอ้แหลกดูสิ
คุณแทนครับได้เวลาแล้วเอาของไปไว้
คุณไม่มีอะไรหรอก
ตาย
มันมี
เนี่ยนะเนื้อหมูก็จะอยู่ในนี้อะไรที่ของที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาไป
อะไรคุณ คุณมาผิดทางไหมคุณ
สับประหลาด
ดูผมจะเอาไป
หิน ไปเลยโลตัส
หินเอาไปทำไม
โอ้ยเป็นโลตัสเหรอโอเคโอเคห้ามง
คุณแทนปะนะครับได้เวลาแล้ว
ไปทำไม
ของเต็ม
ไป
ผมก็จะเอานี่ออก
ปอนเคย
เนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อหมูเอ้ยเนื้อวัว
ทำอะไร ปอนเคยชิงไหมเคยครับบ้านเร็ว
คุณแทนครับได้เวลาแล้วครับ
ครับ
มาได้แล้วครับมาแล้ว
นอน
ผมทำทางเพื่อปลอดภัยก่อนครับ
อุ
ผ้มจะไปแล้วนะผมวางไว้ก่อน
ย พี่ตาแดง
เขาเก็บของก่อนครับ
หนึ่ง
เดี๋ยวสิคุณ
ของเต็มของเต็ม
วันนี้ผมจะพิชิต
เอาไปด้วยเลยเอาไปด้วยเลยไม่ต้องห่วงเอาไปเลย
ดาบที่ดูเยอ
เอาของก่อน
ดินน่ะดินน่ะดินเนี่ยคุณดินดินดิน
ะมึงไฟกับกูใช่ไหม
ดินเอามาสิคุณ
ดิน เอาไปทำไม
เชื่อผม
เออมาให้เวลาแล้วไป
เอาใครมากัดทาง
ผม ไปแล้วนะ หนึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เชี่ยกล่องมันจะไม่หายเหรอ
ฮะทำไม
จะนอนก่อนเลยเหรอไม่ดีมั้ง
ผมนอน save ก่อน
อย่าเพิ่งนอนก่อนสิ
ผมนอน save ก่อน
เออพอแล้วไป ไปได้เวลาไปแล้วหนึ่ง
เอ้ยผมขอนอน save บ้างดิ
หนึ่ง
สองอย่าเพิ่งคุณบ้าหรือมึงหลอนยาผมยังไม่เข้าเกมเลย
สองสาม เอาทำไมกดไม่ได้
มันบอกว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างๆคุณ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อู้ตัวทองครบยังครับ
เอา
ลืมวางทองเปล่าพี่
ทองมันต้องวางให้ครบทุกด้านนะครับ
ใช่
เออว่ะ
บ้าเปล่า
ทองไม่มีแค่4 อันนะครับคุณ
ก็สี่อันก็ถูกแล้ว
4 อัน
ถูกแล้ว
ไม่คุณจะวาง
มันให้ทำอย่าง
มันต้
ก่อน
นี้ถูกแล้ว
องมี ใช่เหรอ
เถียงผมนะผมเคยเล่นมาก่อน
ไอ้คุณดูบล็อกผมดิครูไอ้คุณ
โอ้ยค้างค้าง
บล็อกดินเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ค้างแล้วครับค้างเด้ง
อย่าเด้งขออย่างเดียวครั้งนี้มันยังไม่เด้งเลย
เด้งครับก็ขออภัยด้วยเดี๋ยวเข้าเกมใหม่ไม่เป็นไร
คุณเมียมึงเอากูเด้งพอดีเลย
ก็เข้ามา
ไม่ต้องไปก็ได้เกรงใจ
เดี๋ยวกูออกเด้งเลย กูออกหลอนๆเพราะมึง
ครับผมก็กลับมาอีกแล้ว
ไม่
ถ้ามึงไม่แค้นก็ออกไป
ต้อง
โอ้แม่งเดินไป้เดินไปเดินไป
ได้แล ว ทุบเข้ามาเอานะคุณแทนเยี่ยมคุณแทนมา
ปึ๊บ ทางพวกมึงมาที่กูลองมานี่ เดินออกไป
มีเชี่ยอะไรเหรอครับ
อ้าวคุณแทนมาแล้วคุณแทน
เฮ้ยคุณขุดเลยถ้าอยากรอดขุดเลย
ไม่ขุด
ขุดดิเอา
เราจะฆ่าซอมบี้ไปเรื่อยๆ
มันมีของฟาร์มปั๊มมัน
คุณแทนครับได้ คุณแทนครับจะยืนเฉยๆครับซอมบี้ pigman ครับซอมบี้
อุ้ยซอมบี้
pigman ชิบหายซอมบี้ pigman
ต้องออกไปสั่งเล็กน้
โอ้ยโอ้ยคุณแทนคุณแทนลุมผม
โอ้ยแหลกคุณ
ปล่อยผมเป็นคนเดียวอีกแล้ว
ำมึงไปสั่งขี้มูกแล้วนะ นี่มึงสั่งอะไรใช่ไหม
โอ้ยแล้ว ขี่เดินอ้อมครับเก็บของครับ
วันนี้เราจะมาตี creeper เล่นกันนะครับผม
ครับผม
อ๋อคุณก็วางอันนั้นดิอะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณกองเราจะไม่หายแล้วคุณ
วางเพชรเนี่ย อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่หายไม่หายไม่หาย
แม่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรล่ะพูดมาสิ
อันนั้นน่ะอันไออะไรวะ
เอาดับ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 
โอ้โหเด้งอีกแล้วเดี๋ยวเฟี้ยงแม่งเลย ไอ้เหี้ย
เฟี้ยงเลยก็ดี เอ้าแล้วทางออกอยู่ไหนวะคุณแทนอ๋อเจอกล่อง
เอ้ยเกาะทั้งเกาะกลายเป็นนี้หมดเลย
กล่อง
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 กล่องไม่ยังอยู่
ในกล่องคุณ
กล่องไม่ยังอยู่
เอาคุณออกมาเหรอ หรือว่าชนะแล้ว
ก็สำหรับคลิปนี้
ก็ขอจบเพียงเท่านี้
ก็ขอจบ
โ
นะครับ
เพียงเท่านี้ครับ
ห
ผม
ผม